เอง นะคะจ้ะพวกเราห้ามยุ่งฮะเพราะว่าลุงจะเป็นคนที่ห่วงต้นไม้มาก <laughs> แต่ป้าบอกว่าไม่เป็นไรทำไปเลย เพื่อความสวยงามไฟเขียวจัดไปเลยนะคะดูนะ สวยมากเลยนะคะนี่ ลืมไปแล้วเสือบอกว่า ต้นอะไรเนาะดอกนี่ เอ๊ะดอกอะไรเนาะ อะไรนี่แหละลืมชื่อแล้ว FC ได้โอ้วันนี้สวยจังเลย ปูจ๋าอรุณสวัสดิ์ค่ะ แอนแอนถ้ามาเดินมาตอนเช้าๆแบบนี้แอนแอนก็จะมาอรุณสวัสดิ์องค์พ่อปู่เนาะเดี๋ยวมายกมือไหว้เพิ่นก่อน นะคะ ปู่อรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะปู่ ลูกหลานตื่นแล้วเด้อลูกหลานตื่นแล้ว นะคะโล่งเลย ว้าว โล่งกว่าเก่าเลย โล่งเลยนะคะ เห็นไหมพอยกออกไปแล้วทิวทัศน์ต่างๆ ก็โล่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาเก็บของ เดี๋ยวจะลองถามป้าว่าเอาของเนี้ยไปไว้ตรงไหน นะคะเดี๋ยวก็อาจจะมาช่วยกันเก็บของให้เรียบร้อยนะคะ นะโอ้ยมุมสวยเลยนี่ค่ะพี่หมวย เห็นไหม องค์ปู่อยู่มุมนี้ แล้วมุมเนี้ยโดนรื้อไปแล้วอ่ะ ยกไปแล้วอ่ะมันโล่งเลยค่ะ อ๋อมันโล่งจริงๆพื้นนะคะเห็นภาษาบอกว่าเดี๋ยว เห็นภาษาบอกว่าเดี๋ยวเขารื้อออก นะเพราะว่าป้าไม่ได้ยกพื้นไปเนาะ ป้าไม่ได้ยกพื้นไปด้วยนะคะ FC เนี่ยค่ะก็จะเป็นที่เก็บลำโพงนะคะตรงนู้นนะคะก็จะเป็นที่เครื่องเสียงแล้วมันสามารถที่จะ ขยายมาทางนี้ได้ด้วยเนาะนะคะ เนี่ยพื้น เนี่ยค่ะ เพราะว่าพื้นไม่ได้ ค่ะ